สะสมเงินรางวัลกันนะครับ จะเป็นของคู่ไหนเรายังไม่ทราบตอนนี้ และมีแผ่นป้าย 12 แผ่นป้ายแบบนี้ครับ
เฟสสันเจ้าตำรับจักรยานแกร่งตั้งแต่เกิด ลิปตันไอซ์ทีสด
ใหม่ ให้
เปลี่ยน โปเตโต้มันฝรั่งทอดกรอบรสใหม่เคลือบคาราเมล
สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซอฟ จอห์นสันเบบี้สกินแคร์ไวท์ ทรูมูฟ คาราบาว XO ครีมปกป้องผิวช่วงตั้งครรภ์
ไอ้แท่ง
ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำแคลเซียมสูง สมาชิก First Choice โทรสั่งเงินได้ Hello Cash 023456789 อะโคเนติก DVD
โฮมเธียเตอร์ครับ สวัสดีครับ
ฮาร์ตตี้เบเนคอล ผ้าอนามัยลอรีเอะ แอทแทคอีซี่ ทรีบรอดแบนด์ 5 เมก ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสมาร์ท สนับสนุนโดย บริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด ชุดเครื่องพรีเมียร์ซาติน รสดี กิฟฟารีน Gift for Life หมากฝรั่งลอตเต้ ไซลิทอล เป๊ปซี่ เชียร์สุดอารมณ์บอล แว่นบิวตี้ฟูล ศูนย์บริการรถยนต์บีควิก ถ่านพานาโซนิกอีโวต้า สนับสนุนโดย One to Call แชทซิมจาก One to Call
เข้มนอกแต่นุ่มใน นี่แหละผู้ชายเจเพรส เจเพรส ผมว่าเฉียบ ไร้รอยต่อ คอเต็มผืน หลับเต็มตื่น ด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ สัมผัสใหม่แห่งการนอน อีฟผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรก และเบอร์ฮอตไลน์ 1142 เรียกอีฟตลอด 24 ชั่วโมง เพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับ Caring Nourishing Treatment สูตรดินญี่ปุ่นลดความมันส่วนเกิน สูตรสมุนไพรลิเซีย ปรับสภาพผมให้ลื่นขึ้น ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ Fresh and Cool เย็นซ่าด้วยคุณค่าสมุนไพร ขนมอบกรอบรสหอม sour cream รสมะเขือเทศและรสพริกหยวกแลนโด อร่อยทุกที่ที่มีแลนโด Waxy Car Wash 2 in 1 ผู้นำผลิตภัณฑ์คุณภาพ ที่ได้รับมาตรฐานสากล ISO 9001 เวอร์ชัน2000 เป็นรายแรก ฮานาบิชิ เครื่องใช้คุณภาพคู่ครัวเรือน ผ้าอ้อมเด็กเบบี้เลิฟ รักลูก รักเบบี้เลิฟ เครื่องดื่มฉลาม คนสู้ชีวิต 10 บาททั่วไทย จักรยานคันไหนคือตัวตนในแบบของคุณ เลือกจักรยาน LA เท่ถึงใจสไตล์อเมริกัน น้ำมันปาล์มโอเลอิน 100% ตราแวว มีวิตามินอี มีแววดี มีแววอร่อย ยาเม็ดและยาชงตรางามระหง ยาชงตรางามระหงกลิ่นเก๊กฮวย จะจำหน่ายโดยบริษัทดิสแฮมจำกัด สแน็คแจ็ค ขนมดีมีโปรตีน สนับสนุนให้คนทำดี เหลืองเขียวไดรท์กำจัดยุงรัศมีสเปรย์วงกว้างฤทธิ์แรง เหลืองเขียวไดรท์สยบยุงร้ายตายไม่มีฟื้น สนับสนุนโดยไอศครีมวอลถึงเนื้อยิ่งขึ้นถึงใจยิ่งกว่า น้ำผลไม้ผสมผงบุกตราลักกี้ผสานคุณค่าจากหัวบุกและน้ำผลไม้คอเลสเตอรอลต่ำ เขาช่องรสแท้กาแฟไทย บริษัทไทยสแตนเลสสตีลจำกัด ผู้ผลิตเครื่องครัวสแตนเลสสตีลแห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9002 ทั้งระบบ
ซิตราเพื่อผิวสวยผุดผ่องทั่วเรือนร่าง Axe ความประทับใจแรกที่ยากจะลืม เครื่องปรับอากาศไดกินไวคูลใหม่ อัจฉริยะเทคโนโลยีที่ให้พลังเย็นสะอาดจากไดกิน Black Cat Black Tie ทาผ้าสีต้อง Bliss Color นมเปรี้ยวพร้อมดื่ม UHT ตราหมี Fresh and Fruity บำรุงอย่างมีรสชาติ Head and Shoulder ลืมได้เลยรังแคผมกลับชุ่มชื่นมีชีวิตชีวา KFC อร่อยเข้มเต็มเนื้อไก่ คิดจะพักคิดถึงคิดแคท ลิปตันไอซ์ทีสดชื่นอย่างแรง วิกซ์วาปรับหลับสบายคลายหวัดคัดจมูก เฟสสันเจ้าตำรับจักรยานแกร่งตั้งแต่เกิด
ใน 12 แผ่นป้ายนี้นะครับ มีแสบคูณ2 6แผ่นป้าย และแสบหาร2 6แผ่นป้าย